ให้ทหารใหม่รายงานเวรเป็นภาษากลาง รายงาน
กับผมพลทหารปิยพัฒน์ ทูลแก้ว ได้มาเข้าเวรคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก ผลัดที่ 1 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ภาษาเหนือ
กับผมพลทหารชนิน เอี่ยมอ่อน เป็นเวรยามคลังอาวุธ ผลัดที่ 1 ตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติเจ้า
ภาษาใต้
ผมพลทหารปิยนาถ เทพชนะ เป็นเวรหน้าคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก ผลัดที่ 1 ตั้งแต่เวลาตี 10 ถึงตี 12 ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ภาษายาวี
Saya Askar Sulaiman Patih Yadiga Setanapang Preston. Pangkat 1 di dalam masa pukul 10 sampai pukul 12. Masa tunggu land clear.
ภาษาอังกฤษ
I'm Privacy Technician Rung Sawat. I have duty operation since 10 p.m. until 12. During operation, the situation is normal, sir.
ภาษาจีน
你好，สุรศักดิ์ สาเล่ เขาชา เขาโยยี เขาชีซื่อ เขาชา เขาโยยี เขาชีซื่อ 两个150，一个100，一二三四六块，嘿。
ภาษาตุ๊ด
ดิฉันพลทหารปานิช พงษ์ลุง เป็นเวรหน้าคลังอาวุธฝั่งทิศตะวันออก ผลัดที่ 1 เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่ เหตุการณ์ปกติค่ะ
แรปเปอร์
ครับ กับผมพลทหารสุวิทย์ได้ภารกิจเฝ้าเวรหน้าคลังโย อยากบอกว่าผลัดที่ 1 ตั้งแต่ 4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนโย โย ระหว่างยืนปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติดีครับ
ไอ้อ่าง
กับผมพลทหารสราวุธ อีปอง เป็นเวรปฏิบัติหน้าที่ เวรคลัง ผลัดที่ 1 เวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ตบมือ ขอหยุด เข้ามาสอง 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 ดีมาก แอคชั่น